สวัสดีครับวันนี้ทุกคนอยู่ในช่องปีบ Little Sound นั่นเองวันนี้ครับผมจะมารีวิว เครื่องทอด โฮมูครับ ถ้าใครอ่านไม่ออกก็มีแปลไทยอยู่ด้านล่างนะครับ โฮมูจากร้านเจ้าสัวนะครับแค่นี้ มันสามารถทอดโดยที่ไม่ใช้น้ำมันเลย ซึ่งวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทอดเฟรนช์ฟรายโดยที่ไม่ใช้น้ำมัน ว่าแต่มันจะทำได้เหรอ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆที่ผมรีวิวไปมาปั่นของสี่อย่างที่ผมชอบครับ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับก็ไปดูได้เลยนะครับ
ก่อนอื่นเราต้องทำเฟรนช์ฟรายแล้วเราจะทำไงครับบีบ๊อบ
ต้องหั่นก่อนนะฮะเนี่ย
อ้าวเราไม่ได้ใส่เข้าไปทั้งลูกแล้วเป็นเฟรนช์ฟรายเหรอ
ไม่ใช่ฮะ <laughs> ต้องหั่นต้องปอกเปลือกของมันออกมาแล้วก็หั่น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  แล้วเราจะมาปอกเปลือกมันก่อนครับ ได้แล้ว ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่ออกและไม่ได้ก็ นี่ไงวิธีให้หั่นอยู่ หั่นไม่สำเร็จครับ เวลาใช้มีดนะครับให้ มีคนดูไว้เผื่อแบบเคยโดนมีดบาดตรงนี้เกือบหั่นมือขาด <laughs> ซึ่งเราก็ได้แล้วค่ะบางฝรั่งที่ต้องปอกเปลือก เหลือก็แค่หั่นให้มันกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กกับสี่เหลี่ยมใหญ่ผมจะลองมาทดลองดู ว่ามันจะแตกต่างกันไหมหรือไม่แตกต่างกันเลย นี่ก็อันเล็กครับ นี่อันใหญ่ก็จะเป็นนี้อันนี้คือเฟรนช์ฟรายอันเล็กและนี่ก็คือเฟรนช์ฟรายอันใหญ่ แล้วเราจะมาดูครับว่าถ้าทอดแล้วมันจะแตกต่างกันยังไง หั่นก่อนให้เสร็จ หลังจากเราหั่นเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็เอาทุกอย่างใส่ลงไปในหม้อนะครับแป๊บหนึ่งผมยังหั่นยังไม่เสร็จ ลงไปเลยพวกใหญ่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งลงนะทำให้มันทั่วๆนี่เอาไฟเอามือแหย่ลงไปเลยตอนนี้มันยังไม่ได้ทอดใช่ไหม นี่เอาให้มันแบบนี้นี่
กระจายกระจายใช่ไหม
ใช่แล้วนั้นนี่หั่นหม้อมา นั่งวันนี้แป๊บนึง เอ้ยเอานี่ใส่เข้าไป ไปไหลไหลไหล วันนี้เราจะมากดเริ่มกันเลยครับ ว่าแต่มาใช้ยังไง นะครับกดตัวปุ่มนี้เป็นตัวเปิดนะครับ แล้วก็กดตัว M เลือกโหมดเฟรนช์ฟราย
ใช้ยัง
ใช้ยังอ่ะ
นี่ไงรูปเป็นไฟล์ไหม
ใช้แล้วเย้ จากนั้นเราก็เปิดอีกที่ นี่เริ่มทำงานแล้วอีก15 นาทีเราจะได้กินเฟรนช์ฟรายแล้วเย้เย้บุรี เสร็จแล้วครับมา นี่ครับ นี่ โอ้ ดูน่าอร่อยมากโอ้โห นี่ ดูน่าอร่อยมากค่ะแต่ดูสอมซีดมากเลย ไม่รู้นะคะว่าจะกินได้ไหมแถมพองด้วยนะ ดูอร่อยดีนะดูน่าอร่อยดีนะครับก็ทอดออกมาแล้วนะครับก็เป็นอย่างนี้นะฮะซึ่งมันก็แบบพองๆนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะจืดเพราะว่า ไม่ได้ใช้น้ำมันประมาณนี้อิดอะเกลืออิดอะเฟรนฟราย เกลือเฟรนฟรายมาผสมกัน อ๋อร้อน อ่ะ พอโรยเกลือปุ๊บอร่อยนะเนี่ย สรุปฮะมันไม่กรอบเท่าแบบทอดฮะแต่มันอร่อยมากๆเราใส่เกลือถ้าเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับมันก็จะกรอบกรุบกรอบเหมือนกับในร้านค้าเลย กรอบดีเหมือนกันนะแล้วผมนะครับจะรอชิมอันใหญ่ดูบ้างฮะ ก็ออกไก่ร้อนสำหรับใครที่ไม่อยากอ้วนนะครับก็สั่งหม้อทอดไร้น้ำมันมาได้เลยนะครับและผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับบ๊ายบายผมไปกินต่อแล้วเอาไปบอลกินดีกว่า
เฮ้ยเอามากินก่อน
ไม่ให้